ซีดีมามีมี
มีนะมีนะ มีนะ
มีก็ลง
ลงไหน
ตรงไหน
ลงด้วยกัน
อยู่บ้านนี้กัน
กูลงกับเกียร์
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ลั่น
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
อ่ะกูได้ปืนกูได้ปืนกำลังไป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 กูได้ปืนกูได้ปืนกูได้ปืน
ไม่เป็นไรเกียร์กูมากับมึง
มีทั้ง primary และ backup เพื่อนกูกำลังไป
มีเหมือนกัน เรียกหา
นี่
แม่นจังอะมึงอะ
เกียร์อยู่แล้ว อุ้ย
แพ็ค
แคกหนึ่งคน
ไหนวะ
บอกไปเลยไม่ต้องสนใจกู
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอา
<laughs> Yeah, boy.
โดนอะไรวะนะ
อุ้ยระเบิด
เอาวะ
กูดอย
เป็นเอื้อนหน่อย
อ๋อ กูรู้แล้ว มันน่าจะเป็น อ๋อ เป็นระเบิด โอเค แล้วกูโลพอดี กูก็เลยปิวมานี่เลยไอ้เหี้ย
มีมี awkward moment นิดนึงกระสุนหมดตอนมันเหลือเลือดเหลือนึง แบบ oops ต่อยก็ได้
เอาวะเก็บสามมาเพื่อนกู
เฮ้ยเขาเรียกว่า flank คน flank ทำงานทันพอดีไม่ใช่อะไรทันจังหวะคนเผลอ
ไอ้นก
แม่งยืนโง่ให้กูยิงเลยเว้ยแบบเต็มหลังเลย
นกม่วงอยู่ไหนวะ
คุณแม่มึงอะ